พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และตามประกาศกระทรวงมหาดไทย กลุ่มบ้านน้ำพริกแกงหมู่ห้า กลุ่มกลุ่มขนมเปียกปูน กลุ่มขนมตาล
สดชื่นอุราสดชื่นกระหน่ำส่วนกลางลุงถนอมพร้อมกลุ่มขนมตาล ให้อนุรักษ์ใส่ในบัญชีแล้ว
วิถีบ้านลาดในวันนี้นะครับนะโดยการอำนวยการของจ่าอากาศเอกอภิชาติแก้ว
สวรรค์ บรรดาญาติพี่น้อง หากหลวงพ่อเทพแห่งวัดธรรมรงค์หลวงพ่อแล้วกลับ ไปแลพระพุทธเพชรมงคล
กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลถ้ำรงค์ วัดขลุ
นะคะภายใต้ชื่อธีมก็คือ ลานวัฒนธรรม ถือว่าเป็นครั้งที่สามในการมาทำหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดนะคะกรรมในครั้งนี้จะบอกว่านำสมัยเลยทีเดียวกับเรื่องของนโยบายเพราะว่าเป็นการสำคัญก็คือในระดับประเทศ นำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการที่จะเกิดนะคะอย่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านชัยยะที่ท่านให้งบประมาณ
สังคมเกิดจนตายนะครับ อีกทั้งสร้างรากฐานการดำเนิน แสดงถึงความเจริญงอกงามของชุมชนในอดีตบ่งบอกถึงวัฒนธรรมชีวิตของคนในชุมชน ในสังคมในอนาคต ตลอดมามีการแสดงถึงอัตลักษณ์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของตำบล